ไปพาราลิมปิกกันดีกว่าครับ สุดยอดผลงานของนักกีฬาไทยครับผม พี่แววสายสุนีย์ จ๊ะนะต้องบอกว่าถ้าเป็นไอ้นี่ก็ต้องบอกว่าตัดสินกันด้วยแบบภาพถ่ายอะ
ใช่ ฉันชอบแววตาแห่งความมุ่งมั่นของพี่แววมากเลยอะ
เนาะเป็นการแข่งขันวีลแชร์ฟันดาบพาราลิมปิกเกม 2024 ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสครับเซเบอร์บุคคลหญิงคลาส B เราใช้คำนี้เลยนะราชินีฟันดาบแชมป์โลกสายสุนีย์
ค่ะ
จ๊ะนะนะครับมือวางอันดับ 4 ที่กวาดรางวัลในประเภทเอเป้มามากมาย แต่ว่ายังไม่เคยได้แชมป์ในประเภทเซเบอร์มาก่อนเลยนะครับสามารถเข้ามาถึงรอบชิงชนะเลิศเจอกับหลงเซียวจากจีนนะครับที่เคยเจอกันในเอเชียนพาราเกมเมื่อปีที่แล้วแล้วก็แพ้มาด้วย เดี๋ยวลองดูภาพไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมอธิบายไปด้วยแล้วกันนะครับหลังจบ period แรกนะครับสายสุนีเนี่ยมีแต้มตามหลังจีนอยู่6-8 แต่ว่าใน
โอ้โห
period หลังโอ้โห
ดิฉันชอบมาก
ดูความสะใจครับ
ดิฉันช
โอ้โห
อบเสียงกรี๊ดทั้งของพี่แววและของโค้ชมาก
โอ้โหดูมันสะใจมากนะคือแบบอย่างว่านะคือคว้ามาทุกแชมป์ ในประเภทเอเป้แต่ว่าในประเภทเซเบอร์นี่คือยัง แล้ว <laughs>
กรรมการรอกรี๊ดจบก่อน
กรรมการ รอกรีดจบแล้วค่อยจับมือโอ้โหดูดิ มันเป็นความรู้สึกที่ท่วมท้นจริงๆนะครับคือเกมเนี่ยมันสูสีนะครับมาเสมอกันที่ 13-13 นะครับก่อนที่พี่แววนะครับจะทำแต้มแซงเป็นครั้งแรก 14-13 แต่หลงเซียวก็ไล่มาเป็น 14-14 ต้องมาตัดสินกันในคะแนนสุดท้ายครับแล้วก็เป็นสายสุนีที่นิ่งกว่าครับเอาชนะไปได้ 15-14 แบบที่ต้องดู challenge ดูวิดีโอเพื่อตัดสินเลยนะครับ
ค่ะ
และสุดท้ายนะครับก็เป็นสายสุนีครับที่คว้าแชมป์ประเภทเซเบอร์เป็นครั้งแรกของเธอรวมถึงเป็นเหรียญทองที่ 3 แล้วก็เหรียญรางวัลที่ 7 นะครับในกีฬาพาราลิมปิกของเจ้าตัวนับตั้งแต่ให้ทาย ลงแข่งมาตั้งแต่ปีอะไร
ปีอะไร
2004
ใช่เราจำได้ว่าพี่เราได้ยินพี่แววมานานมากแล้วอ่ะ
นะครับ แล้วก็เป็นการคว้าเหรียญทองเหรียญที่ 4 ให้กับทัพนักกีฬาไทยนะครับของเราด้วยตอนนี้ขยับขึ้นไปรั้งอันดับ 16 ของตารางแล้วด้วยหู
สุดยอดมาก
ต้องบอกว่าสุดยอดครับ พี่โด ครั้งแรกครั้งเริ่ม
เนี่ย2004
ใช่ 2004 พี่โดเล่น ยูโร
ค่ะ
นะครับพี่แววเข้าพาราลิมปิก 2004 ที่กรีซไหม
น่าจะใช่นะน่าจะไม่
เอ๊ะ เดี๋ยวนะ 2000 ซิดนีย์ 2004
ไล่ไปก่อนเนี่ยแล้วคือโอ้โหดู คือถ้าใครที่ดูอยู่ก็ต้องลุ้นตามไปด้วยอะค่ะ
โอ้มันสูสีมากนะ
จริง
ถึงขนาดที่ว่าต้องดูวิดีโอ challenge เพื่อตัดสินอย่างเงี้ย เดี๋ยวดูเนี่ยดูเดี๋ยวให้เขาดูช็อตนี้อีกทีหนึ่ง โอ้โหเลย passion นะ
ดูโอ้โหแล้วดูโค้ชอะ
passion จากโค้ชนี่แบบส่งถึงนักกีฬาเลยนะ
สุดมาก ดูเนี่ยมั่นใจในตัวเอง
โอ้โห
โอ้โห
ดูกัน
นี่ไงจริงด้วยคุณชิงบอกว่า20 ปีฝีมือพี่แววไม่ตกเลยครับสุดยอดอีกคนหนึ่งที่เป็นตำนานพาราลิมปิกนะที่เราชอบมากคือพี่ประวัติ
โอ้โห นี่ไง เนี่ย ประวัติวโหรัม
มโหรัมโอ้โหสุดคนนั้นอะ
wheelchair racing นะ
ใช่ wheelchair racing แล้ววีลแชร์เขาอะ
โอ้โห
เป็นแสนนะ
โอ้ใช่มัน
ต้องปรับแต่งกันแบบโอ้โหสุดๆใช่ใช่ค่ะ
ต้องปรับแต่งให้พอดีกับตัว โอ้โห
มาดูต่อที่เทเบิลเทนนิสกันบ้างชายเดี่ยวนะคะคลาส MS3 ค่ะก่อนรอบก่อนรองชนะเลิศค่ะยุทธจักรกลิ่นบานชื่นโชว์ฟอร์มได้อย่างเฉียบขาดในจากการเจอกับใจเฉียงจากจีนนะคะเอาชนะไปแบบขาดลอย3เกมรวดเลย
ครับ
13 11 11 6 11 5 นะคะแล้วก็ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศการันตีทองแดงของตัวเองแน่นอนแล้วเหรียญทองแดงนะคะแล้วก็เป็นเหรียญที่5ของทีมเทเบิลเทนนิสไทยในพาราลิมปิกเกมส์ด้วย
โอ้โห สุดยอดจริงนะคือเราเนี่ยยืนตีนะ
ค่ะ
แต่พวกพี่เขาเนี่ย ต้องนั่งวีลแชร์ตีแล้วก็ต้องขยับล้อไปด้วยแล้วก็ดูลูกไปด้วยมันแบบโห
ใช่ใช่แล้วมันต้อง โอ้ มีอยู่วันนั้นนี่นะดู นักกีฬาอินเดียค่ะยิงธนู โอ้โหซีน
ไอ้นี่ใช่ไหมที่
นับถือหัวใจเลยอ่ะ
ใช้เท้าดึงแล้วก็ใช้ปาก
ใช่ เขาต้องแข็งแรงขนาด
งับเพื่อที่จะปล่อยลูกศรใช่ไหม
คือ เราเนื้อไปยกขานิ่งๆอ่ะเรายังขาสั่นเลยอ่ะนี่คือเขากล้ามเนื้อเขาต้องแข็งแรงขนาดไหนที่จะดึงแบบด้วยขาตัวเองได้เก่งมากสุดยอด
ใช่ แล้ว
นะคะ
ช็อตที่เป็นไวรัลก็คือตรงเป๊ะเข้าไปใน
เข้าไป100คะแนนเต็ม สุดมาก
สุดยอดคือเขามีการเปรียบเปรยนะว่าแบบโอลิมปิกเนี่ยคือพวก ยอดมนุษย์แต่ว่าพาราลิมปิกเนี่ยคือพวกเหนือมนุษย์
ค่ะ โอ้โหเหนือมนุษย์เลยจริงๆเก่งมากที่ดูต้องฝึกซ้อมต้องมุ่งมั่นขนาดไหนนะคะ
ใช่เพราะมัน แต่ก็สุดยอดทั้งคู่ครับก็ สุดยอด
ใช่
ไม่มีคำอื่นเลย <laughs> ต้องยกนิ้วให้เลย